จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ซึ่งแพร่ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อวันมีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นรวดเร็วเช่นกัน และพื้นที่กทมมีจำนวนประชากรมาก การรับบริการจึงเหมือนกระจุกตัว กระทรวงสาธารณสุขจึงมาช่วยแบ่งเบาภาระกทม เพื่อให้ผู้ป่วยได้เข้าระบบการดูแลรักษาได้รวดเร็วขึ้น นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจึงสั่งการให้เน้นดำเนินโครงการ เจอแจกจบ เป็นแนวทางล่าสุดที่นำมาใช้ และเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรก เปิดให้บริการประชาชนพื้นที่กทมที่ติดเชื้อโควิด สามารถเข้ารับการรักษาฟรีแบบผู้ป่วยนอกหรือ โอ พี ดี ได้ที่ เอ อาร์ ไอ คลินิก ในโรงพยาบาลสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขทุกแห่งโดยเปิดพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดรอบกทม รองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กทมที่ไม่สามารถติดต่อสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ เพื่อเข้าระบบได้ ซึ่งนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า เอ อาร์ ไอ คลินิก ซึ่งเป็นคลินิกโรคทางเดินหายใจที่มีอยู่แล้วในทุกโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจะเข้ามาดูแลแก้ไขปัญหา เพื่อให้ผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวนมากในพื้นที่กทม สามารถเข้าระบบดูแลรักษาที่บ้าน Home Isolation หรือ เอช ไอ ได้ บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ตรวจ เอ ที เค เองและผลเป็นบวก ต้องการการดูแลช่วยเหลือ สามารถ Walk in มารับบริการตรวจรักษาแบบ โอ พี ดี ตามโครงการเจอแจกจบได้ทันที ซึ่งภาพรวมคาดว่าจะสามารถรองรับผู้ป่วยนอกได้ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ รายต่อวัน ทั้งนี้ โอ พี ดี โควิด จะรองรับผู้ป่วยสีเขียวที่มีอาการน้อยหรือไม่มีอาการ พร้อมแนะนำประชาชนที่จะเดินทางมารับบริการ ให้ป้องกันตัวเองขั้นสูงสุดตามมาตรการ Universal Prevention หรือ ยู พี และใส่หน้ากากอนามัยสองชั้น
ก็อยากให้ทุกคนมีความมั่นใจว่าเมื่อเข้าไปสู่ในระบบผู้ป่วยนอกนะครับของระบบนี้ท่านก็จะเข้าถูกบันทึกเข้าไปอยู่ในระบบบริการนะซึ่งสามารถติดต่อสื่อสารได้โรงพยาบาลก็สามารถติดต่อท่านใน สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกแล้วในขณะที่ท่านมีอาการอะไรต่างมากขึ้นนะครับก็สามารถโทรกลับไปที่โรงพยาบาลได้เช่นเดียวกันเราพบว่าคนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับในระบบ เอช ไอ นะครับมีเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับที่มีอาการกำเริบมากขึ้นต้องกลับไปรักษาตัวต่อเพราะนั้นถือว่าเป็นจำนวนที่น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นระบบนี้จึงเป็นระบบที่ดีเพื่อให้คนที่มีผลบวกของ เอ ที เค ได้รับการดูแลช่วยเหลือนะครับสามารถเข้าถึงบริการได้นะครับ
สำหรับโรงพยาบาลสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขรอบพื้นที่กทม สิบสี่ จังหวัดที่เปิด โอ พี ดี โควิด รองรับผู้ป่วยสีเขียวจากพื้นที่กทมประกอบด้วย โรงพยาบาลในจังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา นครนายก สิงห์บุรี อ่างทอง นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สมุทรปราการ สุพรรณบุรี ชลบุรี และฉะเชิงเทรา นอกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลในสังกัดกรมสุขภาพจิต และสังกัดกรมควบคุมโรค ซึ่งจะเข้ามาช่วยเสริมให้บริการด้วย ทั้งนี้ในการให้บริการ โอ พี ดี เจอแจกจบนั้น ประชาชนจะได้เจอกับแพทย์ ได้รับการแจกคำปรึกษาและยาตามอาการ แจกเบอร์โทรเพื่อติดต่อกลับได้ สามารถกลับไปดูแลตัวเองที่บ้านได้อย่างปลอดภัย โดยมีเจ้าหน้าที่โทรติดตามอาการอีกครั้งใน สี่สิบแปด ชั่วโมง และจบด้วยการหายป่วย จึงนับเป็นทางเลือกให้กับผู้ป่วยกลุ่มอาการสีเขียว สามารถดูแลตัวเองที่บ้านได้ตามความสมัครใจ เพื่อช่วยลดภาระของเจ้าหน้าที่ และได้รับการดูแลรักษาฟรีทุกสิทธิการรักษา นฤมล อุดมพร รายงาน